มีหยังแหน่นี่ โอ้ มีเห็ดเข็มทอง <coughs> ผักกาดขาวบ่นี่ ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
เอา โอ้ ก็ผักขึ้นฉ่ายตัวนี้ ไปเอามาแต่ไสผักขึ้นฉ่ายนี่
เก็บจากสวน
โอ้ ไปลักบ่
เอาบักเงาะไปแลกเอา
<coughs> เตรียมไว้เบิดซุอย่างแล้วบ่นี่ โอ้ มีผักกินผักอย่างเดียว ได้เนื้อเตรียมไว้แล้วบ่ นี่ครับ เตาอินฟราเรด อินฟราเรด มีไข่อิหยังก็เขาเอิ้นนี่
เต้าหู้
เออ เต้าหู้ไข่ โอ้ย ปึกแท้เนาะ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม เตรียมหม้อ
ต้มเส้นก่อน
ฮะ สิต้มเส้นก่อน นะ หม้อมา เอาปลั๊กดิค่ะ ต้มจักนาทีต้มเส้นนี่
10 นาทีว่าซั่น
โอ้ ต้ม 10 นาที
เส้นญี่ปุ่นเคยกินแล้วสิลอง
ต้มเส้น ต้มเส้นจัก 10 นาที เอาหม้อใส่กระทะ
เอาหม้อใส่กระทะ
<laughs> กระทะใส่หม้อบ่
บ้า
ใส่เตาบ่ นะครับ มื้อนี้สิเฮ็ด มื้อนี้เข้าครัวครับ พาเข้าครัวมื้อนี้ จักสิพาเฮ็ดหยังกินดอกครับมื้อนี้ เข้าครัว เข้าครัว ครับ เสียบปลั๊ก ปรุงอยู่บ่นี่ คือต้มแต่เส้นอย่างเดียว ใส่หยังบ่
ต้มเส้นอย่างเดียว ยังบ่เฮ็ด
ต้มเส้นก่อนซั่นน่ะ จวดครับ เปิดอยู่บ่นี่ เปิดฮูดอยู่บ่ มื้อนี้พาเข้าครัวครับ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก่อนมื้อนี้ สุกี้บ่ สุกี้ เอา อ๋อ ถ้ามันเดือดก่อนครับ ถ้าน้ำเดือดก่อน ก็เอาเส้นลง รอสักครู่ เอาเส้นคูซูคิริพุ้นน่ะ โอ้ย เส้นญี่ปุ่น <laughs> อ่านก็ยากพี่น้องเอ้ย <laughs> คูซูคิริ <laughs> เงือดไหล ญี่ปุ่นในหัวสมองครับ โอ้ย นาย บอกมาเลย
ใส่เก่าเด้อ มันญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเกาหลีเพิ่นนี่ เอาไป ไปเตรียม ต้มเส้นแล้วค่อยว่ากันใหม่ เอาเส้นลง เส้นลง 10 นาทีแล้ว เอายกเบิ่งดูมันสุกบ่หั่น ยกเส้นเบิ่งดิ 10 นาทีผ่านไป โอ้ สุก สุก เรียบร้อย 10 นาที แช่น้ำเย็น
ล้างผ่านน้ำ
เออ ล้างผ่านน้ำเย็น ล้างผ่านน้ำเย็น ครับ เตรียมน้ำซุป ใส่หยังแหน่ล่ะหั่น รสดี
ค่ะ คนอร์อย่างเดียว
โอ้ บ่ได้โฆษณาเลยครับ
คนอร์ก้อน เอ้ย ซุปหมูก้อน
ซุปหมู ใส่ซุปหมูลงไปครับนี่ ใส่ซุปหมู
บ่มีเวลาเคี่ยวน้ำซุป เอาซุปสำเร็จจ้า เติมผักเข้าไปดับกลิ่นคาวนิดนึง
แล้วก็ใส่ดับคาวครับ ใส่ขึ้นฉ่ายนิดนึง
เฮ็ดแบบบ้านๆ กินบ้าน
ๆ ครับ ใส่ขึ้นฉ่ายนิดนึง ผักเตรียมไว้ เตรียมไว้
อันนี้มีหมูกับตับ
ครับ
สำเร็จนะจ๊ะ
ใส่หมูกับตับ
มีอาหารทะเล เอ้ย นี่ ทะเลมีอยู่ มีปลาหมึกกรอบ
ปลาหมึกกรอบ ใส่ไข่นำจักหน่อยนี่
ใส่ไข่สองฟอง
เฮ็ดกินอยู่บ้านครับ ย้านโควิดครับ แล้วบ่ได้ออกไปข้างนอก แซ่บๆ คิดอยากเพิ่นว่า กำลังได้ที่ครับนี่ กำลังได้ที่ กำลังเดือดๆ เลยนี่ครับ ครับ
หมูจะลงไปแล้วนะ
ใส่ ใส่ครับ ใส่ รอบแรกครับ รอบแรก จัดไปครับ ปดๆ โอ้ โอ้ย ปลาหมึกกรอบ ตามด้วยปลาหมึกกรอบ เพิ่มอุณหภูมิจักหน่อยครับ ของมันลงมันบ่เดือด ตามด้วยปลาหมึกกรอบ ปลาหมึกกรอบครับ ปลาหมึกกรอบ ใส่พอประมาณ ไม่ใส่หลายๆ ไว้ใส่รอบหลังนั่นเลย ผักคุณนะ ผักเต็มหม้ออยู่
ใส่ทีเดียว
ชีสเด้ ชีส ชีสเด้
ชีสเดี๋ยวลองใส่เบิ่ง
สิลองใส่ โอ้ย มันแซ่บบ่เนาะบัดนี้เนาะ สูตรใดนี่ สูตรใดนี่
สูตรอีสานนี่แหละค่ะ
ใส่
เห็ดลงไป เพราะว่าเห็ดจะสุกยาก
ใส่เห็ด ใส่เห็ดเข็มทอง ถ่าจักหน่อยครับ ถ่าจักหน่อย ใกล้สิได้เวลาแล้วครับ เริ่มหิวแล้วเด้นี่ ทางนี้ก็เลย ปิดฝาหม้อจักหน่อยครับ รอสักครู่ อันนี้เขาใส่อันนำหลังแม่นบ่ อันนี้ไข่นี่ นี่แหม เต้าหู้ไข่นี่แหม เขาใส่นำหลังแม่นบ่ โอ้ มันเดือดคักเด้อครับนี่ เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว เดือดแล้วครับ เดือดแล้วครับ มันจะหอมนะ ใส่ผักแล้วบ่นี่ เห็ดสุกไปหั่น
น่าจะใกล้จะสุก
ใส่ผักครับ ผักลงไปครับ ผักลงไป ใส่ขึ้นฉ่ายไปอีกครับ ผักอีกครับ ผัก อ่ะ ปิดฝาหม้อไว้จักหน่อยก่อนครับ
ใส่เต้าหู้
เอ้า ใส่เต้าหู้ก่อนซั่น ใส่เต้าหู้ก่อน ค่อยปิดฝาหม้อครับ ใส่เต้าหู้ก่อนครับนี่ ใส่เต้าหู้ก่อนครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อครับ นะครับ ปิดฝาหม้อไว้ครับ บัดทีนี้ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับ เขาบ่มักที่สุดเลย บอกเลย
บ่มักกินตับ
เอ้ย มือเกือบตก
ซื้อมาตั้งเยอะ ลองใส่น้ำจิ้มเพิ่นหน่อยเดียวบ่
หลายอยู่เด้อ
ให้เขาได้ จ้ะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมุมก่อน เอาตะเกียบออกให้ เอาตะเกียบให้